เอาถ่ายคลิปยังวะ
พอดีเลยอัน อาจารย์นั่นน่ะ
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อ
ก็ค่ะแล้ว
บ่มีตากล้องมานำพี่น้อง ฮอดเช้าอยู่บ่ตวน ประมาณนั้นแหละพี่น้องมาลุกข้าวเดียวได้20มัดเลยพี่น้อง เขาบ่ฮอดก็ยังประมาณมัดหนึ่ง มาลุกกาซอยเจ็ดตวน
มัดกับเช้า
ยามแลง
ยังของมันสิได้ฮอด200น้อย ของเขาจะส่ง
ตื่มกันไป40พอได้เนาะปาทิ้ง
กูได้จะ160
<coughs> รวมเป็นเท่าไดแล้วนี่
200 บาท
200เท่าไดตวน
ตอนได้ที่มาจะ210
เออ210มึงได้แต่ร้อยเท่าไดนี่
กูได้จะ106ลงมาตื่นสี่ที่มัดเด้
เจดำได้3อีแคทได้20
เอ้ยกูได้107
อีดำได้3มัดอีแคท20มัด <laughs>
เพชรมันก็มาเล่าข้าวเดียวเนาะเนาะ
ให้มันตั้งแต่ละ
น้องแค้นได้200กว่าละ4คน เอ้เตื่อยได้เท่าไรเอ้เตื่อย
สบายดีพี่น้อง ถ้าก็ได้70
70ฮอดอยู่ดอกร้อยนะ
เราจะพามึงหางวดแล้วเนี่ย
เราจะพามึงมาแล้ว
มาละสอยเจต่วนยามค่ำพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้เท่าไรกระตวน ได้180มัด มื้อ
เฮ้ยมันขนาดนี้บอกขาดในควรอยู่ดอกเนาะ
นี้ 200ปลาย
ขาย้อมย้อมย้อม
ทั้งเทิงตาเทิงเนี่ยกระลบเนี่ย
โหกะมึงนี่300-400ผู้ใดผู้เดียวนี่เนาะ วานนี้180มื้อนี้200ปลาย เนาะ
300
3-4ผู้ใดน้อย
ย่างแล้วยังอีกถ้าตื้มอีก20มัดนี่ก็ได้ฟรี400
อีก ตื่มอีก10
เอ้ย10มัดพอดีเป็นอัน
400
400พอดีจะขาด
มื้อนี้นั่งเลย
ได้ 1,000
มื้อนี้นั่งได้200นี่ก็ได้500บาทแล้วปลายมันอีกต่างหากพี่น้องโอ้ยนั่งได้
กระเทินแหละอายมัน
500-600พุ่นแล้วมื้อนี้นะ หัวคิกๆแขว่องแขว่องเมื่อหาผัวแหละพี่น้องเอ้ย
ดีใจหุ่มๆเลยเนาะ
เออดีใจหุ่มๆแล้ว
เอ้ย
ได้พันน่ะดิ
ในเงินมาเมียนใส่ดีใจหุ่มๆแล้ว
เมื่อไว้ซื้อกินยามดำนา พอได้บ่ได้ไปเซ็นเขา เป้าพี่น้อง เสียงผล
มันตกอยู่บนน้ำมูกคุณ
นี่ในน้ำมงใหญ่ ยังบอกมาดอก
พอดีเด้ 10 11 มัด 10 มัด พอดี 20 มัดเนาะพี่น้องเอ้ย มาซอยค่ำไคกว่าบ่มา
คราวเดียว มันมีคนหลกแน่ โอ้ย
ป้า ฝนหั่นน่ะอีน้อย พี่น้อง มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมา
ไอ้ที่มันหนัก คนเมา
<laughs> นั่นล่ะ หมอแคนหั่นน่ะ หิวน้ำมาพี้ เฮาบ่หิว พี่น้อง ฝนมา ฝนมา ฝนมาแล้ว
ลูกน้อย
ไผ
ลูกน้อย ลูกน้อย
อ้าว ยังบ่ได้หย่านมบ่ เออ ยังเว้นปะได้ กล้า 20 มัด หลกคราวเดียวพี่น้องเอ้ย มันหลกง่ายอยู่ มันบ่มีหญ้า แล้วก็โปดอยู่ แต่ว่าถ้าปะให้มันเฒ่านี่ หัวเนาะ อีน้อย หลกยากนี่เนาะ เบิ่งกล้านี่ เออ คันปะให้มันเฒ่านี่หลกยาก เบิ่งกล้านี่นะ เบิ่งตอนเฮาหลกนะ พู้นนับไปเลยพี่น้อง 210 แล้วพู้น ดีใจหุ่มๆ เจ้ต่วนแขวว่างพี่น้องเอ้ย ดีใจหุ่มๆ ได้กล้า 210 มาแบบอัตโนมัติพี่น้องเอ้ย เย้ ดีนะถือร่มมาพี่น้องเอ้ย ไปปะธงไว้กับมันกล้อง แล้วก็ร่มกางไว้พี่น้อง ปา น้ำนี่พี่น้องเอ้ย อู้ เต็มไฮ่เต็มคัน เบิ่งสภาพ ใส่ถุงตีนลงหลกกล้าพี่น้อง เขาจะไปเข้าโซลาร์เซลล์แล้วต่วน เขาไปเข้าโซลาร์เซลล์ อันเด้ ไปเลยเด้ สุภามันปบให้ยัง เห็นบ่ มันปบแล้วนะ ฝนปบเลยเด้ห่า ผู้แล่นกายเลยพี่น้อง พู้นขาวกระจาไปพู้นละ ผู้ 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 ผู้
แม่ละสิมา
<laughs>
แล่นมาบรรจาน
มันบ่ฮอดนามึงซ้ำอีน้อย สาวเอื้อยน่ะไปหาอันนั้นแหละพี่น้อง สาวเอื้อยน่ะไปหาคนงานแล้ว จักสิได้จักคนเนาะมื้ออื่นเนาะ แล้วก็เด็กๆ พวกวัยรุ่นก็ลงไถนาแล้ว เขาดำนาท่งใดก่อนนี่
ท่งเขา
เออ ท่งกลาง เขาไล่ตะลุ่มขึ้นมาบ่
เดี๋ยวมีน้ำอยู่ทางลุ่มพุ้น
มันยากแล้วบัดเขาดำตันเบิด ดำออกมาเลยแล้วแหละ โอ้ย แล่นกายท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดีกว่า
กูไปจับเอาหมวกมาสว่าไปเลยเนาะ
งามมันดีกะก็ได้ หลกม่วนแต่พวมยังน้อยนี่แหละ บัดเพิ่นเฒ่าก็ห้วย แม่น หว่างปีแล้วนี่ตาอ้อยกับย่า แม่ย่าอีเนย เฒ่าๆ ซะ ปัญญา โอ้ ถอดหมวกอีกเลย มาอีกแล้วตวน
ฝนตกเอาหัวแล้วมันอุ่น
ตวน มาอีกแล้ว
เป็นบ้าคน
<laughs> มึงน่ะพี่น้องสิมาได้สะ อื้ออะอื้ออะหนี จังได๋มา จังได๋ไปอยู่
โอ้ ไปยังมาขายให้เสียงหมดเลย
เออ ให้ก่อน จักอีหยังเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป ให้กับผีสิงอยู่
หมดไว้ตกกะพอดีก็ปล่อยแล้วเนาะ โอ้ย แม่นว่าบ่มีน้ำตกกะว่ามันบ่พอได้เด้
มัดละ 2 บาท 50 พี่น้อง คู่หนึ่ง 5 บาท ทางลาวเฮาเนาะ บ้านพี่น้องนะ พี่น้องว่ามัดละ 5 บาทว่าซั่น แพงว่าซั่น
เจ๊ต่วนสิไปหลกให้เด้อ
5 บาทก็ยังบ่มีไผอยากไปหลกให้พี่น้องว่า
มาเอาเจ๊ต่วนเด้อ
<coughs> มาแกะ
มาแกะเอาเจ๊ต่วน เจ๊ต่วนสิไปนอนหลกให้ดอกจักทิตย์หนึ่งจังสิมา
เจ๊ต่วนไปนอนหลกให้จักทิตย์หนึ่งสิมา ว่าซั่น มาแกะเอาโลด นางบ่ทันดำง่ายดอก
ไปเลยอีน้อง อีน้อง ไปสองคนเท่านั้น ทิตย์หนึ่งก็มาละมาฮะ
เขาจะมาดำนาเฮาดอก
คันแม่นเพิ่นมาเอาอีหลี พากันไปเด้อ สู่สองคนน่ะ
ไปสองคนน่ะหลานค่ะ
เออ เออ มัดละ 5 บาทก็เขาเจ้าเว้าน่ะ ยังบ่มีไผไปหลกอยู่ไทย
บ่เห็นหุ่งจังสิขึ้นแต่ละมื้อเนาะอีน้อง
พี่เจ้เอาเอื้อยไปนำเด้อ
พี่น้อง มาเด้อ สิไปกับหลาน
เออ สมมุติ
ไปกับหลานดอก
สมมุติว่าพี่น้องมาเอาห้วย ให้อีต่วนไปแล้วแหล้ว มัด 5 บาท กินอยู่นำเขาเจ้า ไปฮอด ลาวสิให้ฮอดมัด 6 บาท ผู้จักแหละ
จะเป้าอยู่ บ่เบิดมื้อบ่เว้นช่องอาลานก็จะบ่ได้ขึ้นแต่ให้หน้าซะเลย
100 บาทพอได้หา100 บาท100 มัดพอได้หา100 บาทเนาะโอ
ถ้าเศร้าเอามันร้อยบาทร้อยหมัดเลยเนาะ
้ เอามือละ 200-300มัด
เศร้า ยาก กับมือละ200 มัดหน่อยเนาะ
ใช่กล้าง่ายๆนี่
ถ้ายากกับมือละ100ไปกับคุ้มหน่อยเนาะ
เนาะ
ลบยากก็บ่ได้บ่ร้อยหนึ่งบ่มือน้อยเนาะก็ได้หาร้อยเนาะ
อย่างเป็นอยู่แต่ยังลงแบบนี้เอาเมื่อตรงนี้แต่พอเลาะ
เนี่ยตีข้ามาแปลงพันแล้วเขาก็ลงรถเนาะ
<laughs>
ลูกมากกับสี่หัก มันงอนอยู่ได้หักเนาะ
มาเจ็ดส่วนกับร้านเด้อมาทาบาทหนึ่ง ที่เป็นโรคหายผิดหนึ่ง
มากลางคืนก็สิไปกลางคืน
โอ้แจ้งเครื่อง หาโลก
สิไปสัญญาเป็นสัญญาแล้วเนาะเนาะ
อย่าเตะมาใส่กู
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเฮาจ้างมาหลายอันนั้นแล้วหลายปีแล้วผู้5 บาทนะ คันหัวปีก็มีอยู่ผู้มัดละ1,000 กีบน้อยๆมัดละ1,000 กีบให้ก็บ่อยากได้ลกมาได้ดอก
เป็นไม่ที่ได้หมัดหนึ่ง
มันยากเลยพี่น้องเพื่อสิได้มัดหนึ่งก็สงสารเขาเจ้าอยู่
ก้าให้มือมันเด้อ แล้วเขาจะเก่งนะย่า
น่ะ หานาอาลกซามัดนะยังมืออยากโพงได้อีน้อยบางนั้นนี่นะนี่ มันยังอยากโพงขึ้นนี่นะนี่
ก้า เห็นว่าเจ๊ตวนได้มันจะมือเสาะเด้อ
จนล้างมือเลยจนล้างมือเลือดย่อยนะบ่
พี่น้องก็เป็นเลือดเนาะ
มือน้อยมือนั่งมันก็ไม่หอ
ขนาดห้ากะโลกาอันซองมือยังเลือดย่อยแล้วบ่
คือที่ได้กล้าเลาะแล้วมีเงินอีหลีเด้อ
ต้องเกลือขี้ต้มขี้พงตากแดดตากฝนเว้ยพี่น้องเอ้ยเป็นชาวนามันลำบากกะดอก คันบ่เฮ็ดพออยากได้เงินคันบ่เฮ็ดพอบ่ได้กิน
บ่เฮ็ดให้บ่มีเงินใช้
<coughs>
พอได้เงินใช้
ท่านนี่พอได้ขายพอได้
การเฮ็ดผัดพอได้ขายเหลือค่าปุ๋ยค่าน้ำมันถ้าพอได้จับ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 
พอได้แก้
เงินจากหัว
ถามว่าคุ้มบ่ก็บ่คุ้มน้อยน้อย
แม่
แต่เฮาบ่ได้ไปไร่ปานาเด้มันบ่ได้เป็นนาเฮือ ถามว่าคุ้มบ่ก็บ่คุ้ม ยังสู
ใช่
เอา จักอุ้มยังสูเอ้าด่ากันอึกกระทึก
แบกง่ายนี่
ด่ากันอึกกระทึกหนึ่งน้อง
เอาน้ำมาแทนน้ำมาป้าไปลูก หิวน้ำมาลูก หิวมาพี่
อันแรกกูอยู่ในจ้องได้กูเหือแตกอีหน่อย
เนี่ยเตะเอา
เอาออกค่ะ
มันคือฮ้อนแบบนี้ปะ
คนตกอยู่ข้างห้อง
ฝนตกฮ้อน ปีนี้บ่ได้กินว่าเห็ดก่อ มันบ่ทันทหาร เงี่ยงเบิดคืนสอดแจ้งอีน้อยเอ้ย
บ่เว้าคัน นักรบพม่า เขาได้ยังมาให้กัน
ยังสิเมือแหละ อ้าว
เราได้ 70 แล้วเด้
บ่ฮอด 100 ซ้ำ 70 มัด
กินก่อนเด้อป้า กินก่อนเด้อ เขาบอก
70 มัดได้เท่าใดอีน้อย คู่ 5 บาท 70 มัดได้เท่าใด
7 5 35
หรือ 350
ฮะ 200 กว่าบาท
เจ็ด
ปีละ 25
กิน เสื้อแดง เสื้อแดงมันก็ได้ 20 มัด
<laughs>
เสื้อแดงมันก็มาลกได้ 20 มัด มาลก
เข้าบ้านนาโมง <laughs> มันถามมาเยื่อย เยื่อยไปหาคนงานดำนาพี่น้อง อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไปซื้อขนมมาแจกทีมงานพี่น้องเอ้ย สบายดี